สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะพบกับผมนะต้อมสุรศักดิ์นะครับผมเนาะเจ้าหน้าที่การตลาดของสหกรณ์ชาวนาวชิรบารมีนะครับผมวันนี้เราออกมาดูแปลงนะครับผมที่ เอายาเก็บมาฉีดนะครับผมเนาะแปลงนี้คือหญ้าเยอะมากนะครับผมก็เอายาตัวเอโซเหลืองนะครับบวกกับตัวเบเชอร์นะครับผมก็เอามาฉีดได้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับเดี๋ยวเรา จะลองมาดูผลกันนะครับผมว่าที่ฉีดไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูก่อนนะฮะ นะครับผมนี่ก็คือ ข้าวนะครับผมที่เราฉีดตัวเอโซเหลืองนะครับบวกกับตัวเบเชอร์เข้าไปนะครับผมเนาะผลลัพธ์ที่ออกมาก็ หญ้าเนี่ยจะเหลืองๆประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ ดึงมาเนี่ยจะเห็นเลยนะครับเนี่ยครับผมเนาะระบบรากจะถูกทำลายทั้งหมดนะครับผมก็คือตายนะครับผมเนาะหญ้าเนี่ยจะตายเป็นแถบเลย นะครับนี่ครับแต่ต้นข้าวไม่เป็นอะไรนะครับผมเนาะต้นข้าวก็ยังสมบูรณ์ดีเหมือนเดิม นะครับแปลงนี้เพิ่งฉีดไปได้น่าจะอยู่ประมาณ4วันนะครับผม 4-5 วันนะครับผมนะเห็นผลเลยนะครับผม
ควีนคอแลกนะครับของบริษัทเต่ามังกรมาครับเอามาฉีดหญ้าเข้านกนะครับผมก็ ข้าวอายุ 2 เดือนแล้วก็คือ60 วันนะครับก็ ใช้อัตรานะครับก็คือควีนคอแลก100 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมก็เอามาฉีดในพื้นที่ ตรงนี้ประมาณ3 ไร่นะครับก็ดูนะครับฉีดไปได้7 วันก็คือนี่ ก็คือจะตายแล้วนะครับก็คือดอก อันนี้สังเกตได้ชัดเลยครับก็คือตายนี่ก็คือ เหลืองแดงทั้งทุ่งเลยนะครับก็ ตัวนี้นะครับเนี่ยอัตราการตายนะครับนี่ดู ครับอันนี้ถือว่าเด่นมากเลยครับตายเห็นชัดๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือข้าวไม่โทรมด้วยนะครับ
ที่แปลงนานะครับของลุงสมพงษ์เสือไวยนะฮะบ้านบึงบัวนะครับผมพอดีว่าลุงเขาไปปรึกษาที่สหกรณ์นะครับมีปัญหาเรื่องหญ้าเยอะนะครับผมฉีดยาเก็บไป2รอบแล้วไม่หายนะครับอันนี้ก็คือลอง ยาของบริษัทเต่ามังกรนะครับผมยาอะไรมาฉีดครับ
ก็ ตัวนี้เอาฟีโนซาฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นยาเก็บหญ้าดอกขาวนะครับก็มาดูนะครับดูกล้องได้ว่า ครับ อันนี้ข้าวอายุ ตอนฉีดอายุประมาณเกือบ50 วันแล้วนะครับก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับก็เราอันนี้เราฉีดไปประมาณ7 วันนะครับ ก็มาดูนะครับว่า ตัวนี้เป็นหญ้านะครับก็คือ อัตราการตายคือมันจะตายตรงข้อนะครับเนี่ย มันจะตายตรงข้อแต่ว่าบางทีเนี่ย เรามองเห็นเงี้ยเราคิดว่ามันไม่ตายนะครับ ลูกค้าบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ตายแต่จริงแล้วมันตายนะครับ ก็คือมันจะหยุดแล้วเพราะคือ
อืม
เนี่ยครับ ตรงข้อมันเนี่ยก็คือเน่าหมดแล้วถูกทำลายไปแล้วครับ แต่ว่ามันจะยืนต้นอยู่เนี่ยครับ ดึงออกมามันก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่คือมันจะยืนต้นอยู่เงี้ย แต่มันจะไม่โตไปไหนแล้วล่ะครับ
อันนี้นะครับผมเนาะ
เนี่ยนะครับ ดึงให้ดูกันให้เห็นเลยนะครับ
นี่
เนี่ย
เดี๋ยวเรา
มันจะตายตรงข้อ
ครับผมไม่มองไปเหมือนไม่ตายนะครับผม
ครับมองไปเหมือนไม่ตายนะครับ แต่จริงแล้วมันตายนะครับ เนี่ย มันจะตายตรงข้อ
เดี๋ยวดึงให้ดูเลยนะฮะดึง
มันจะไม่หยุด มันจะ ไม่โตแล้วครับ เนี่ย ก็คือข้อมันจะเน่า เนี่ยเน่าหมดเลย
นี่นะครับผม ก็ จะมาพูดคุยกับพี่เนาะตั้งแต่ที่เรามาทำแปลงสาธิตนะครับผมตอนนั้นของพี่เป็นโรคอะไรนะครับผม
โรคบัวค่ะหลอดหอมอะ
โรคบัว โรคบัวหลอดหอมนะพี่เนาะเป็นเยอะไหมครับพี่
เป็นเยอะค่ะ
เนาะเป็นถึงขั้นไหนพี่
คันจะโละทิ้งหมดเลย <chuckles> ค่ะ
ขั้นโรคทิ้งเนาะพี่เนาะ ตอนคือกะว่าไม่เอาไว้แล้วใช่ไหมครับพี่
ไม่ไว้ค่ะ
เนาะคือโรคมันตอนนั้นข้าวอายุข้าวเท่าไหร่นะครับพี่ที่เป็นประมาณ
45 วันนะคะ
45 วันเนาะพี่คือมันเป็นแบบ ใบแบบคือกินข้างในหมดเลยไหมพี่ไป
มันกินข้างในแล้วก็เตี้ย มันไม่โต
อืมอืม
มัน ข้าวอายุยังเดือนกว่าๆอย่างเงี้ย
เนาะ ภูมิใจนะครับพี่นะตอนนั้นนะ
กลุ้มใจ
<laughs> ภูมิใจนะครับผมเนาะก็จนที่ผมเข้ามาใช่ไหมครับเข้ามากับเซลล์เนาะผมเข้ามากับเซลล์แคมแฟกใช่ไหมครับที่มาดูตอนนั้นนะเนาะนะครับผมแล้วก็
<chuckles>
ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะที่ผมเอายามาฉีดใช่ไหมครับผมเนาะอาทิตย์หนึ่งเราก็ฉีดยากันใช่ไหมครับฉีดเนาะก็พอฉีดรอบแรกไปนะครับผมก็คือผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้างพี่ที่ฉีดไปครั้งแรก
ค่ะ ดีขึ้นค่ะข้าวฟื้นตัว
เนาะ ฟื้นตัวเนาะไอหนอนที่อยู่ข้างในหลอดมันก็เริ่มแห้งตายเนาะครับผม
ค่ะ ก็เริ่มแห้งตาย ค่ะ และข้าวที่เหลือก็ฟื้นตัวขึ้น
ครับผมฉีดทั้งหมดกี่รอบนะที่เราฉีดกัน
3 รอบค่ะ
3 รอบเนาะ3 รอบยัน
ค่ะ ยัน
เขาเรียกอะไรนะ
เก็บเกี่ยว <chuckles>
ยันไล่ลวงนะพี่เนาะนะครับผมแล้วคือออกมาคือสม่ำเสมอดีใช่
ค่ะ
เนาะเมล็ดเป็นไงบ้างพี่สวยไหม
สวยค่ะ
สวยใสนะพี่เนาะ
สวยใสเม็ดลีบไม่มีอ่ะ
อ๋อนะครับผมก็จากที่เราจะถ่ายทิ้ง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ่ายทิ้งนะครับผมเนาะก็แล้วเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตดีไหมครับพี่
ได้ดีค่ะได้4 เกวียนกว่า
4 เกณฑ์กว่าเนาะนาพื้นที่ที่เราฉีดไปกี่ไร่นะ 7 ไร่เนาะนะครับ7ไร่ก็คือได้4
7 ไร่ค่ะ
เกณฑ์กว่าเลยนะครับผมก็ถือว่าดีไหมพี่
ดีค่ะ
ดีเนาะพอ
เพราะว่าจะทิ้งแล้ว <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะครับผมพอใจไหมครับพี่เนาะพอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจนะครับผมเนาะท้ายนี้ครับผมก็อยากจะถามพี่ยันว่าทางสหกรณ์นะครับผมออกมาพบสมาชิกมาช่วยแก้ไขปัญหาเงี้ยถือว่ามาถูกทางไหมครับดีไหม
ดีค่ะดูแลสมาชิกดีค่ะ
ก็คืออยากให้สหกรณ์ทำอย่างนี้เนาะพี่เนาะใช่ไหม
ค่ะ อยากให้ดูแลสมาชิก ที่ว่ามีปัญหาแบบนี้ ให้ทั่วถึงกันนะคะ ค่ะ
อ๋อได้ครับผมเนาะ มาถามพี่เนาะหลังจากเราฉีดยาไปเนาะแปลงนี้เนาะนะครับผมแปลงนี้ฉีดไปที่ผมให้ยามา2รอบแล้วใช่ปะครับเริ่มเดิมทีเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับผม
กาบใบไหม้
ใบไหม้เลยใช่ปะครับผมเป็นเยอะไหมครับผม
เยอะมาก
เยอะเนาะตอนนั้นเนาะแล้วฉีดเนี่ยข้าวประมาณกี่เดือนนะครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าเนาะพี่เนาะตอนนั้นที่กำลังเป็นเยอะเลยใช่ปะครับเนาะแล้วก็ฉีดไปได้ สักกี่วันพี่ที่เริ่มเห็นมันดูดีขึ้นมา
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าใช่ไหมครับอาทิตย์กว่านี่คือเริ่มเห็นผลเลยใช่ไหมครับ
คลายเริ่มคลายแล้ว
อ๋อแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะเกี่ยวกับโรคพวกเชื้อราเนาะ ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับ
หายแล้ว
หายนะโล่งใจไหมครับผม
<laughs> โล่งใจ
ตอนแรกรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ท้อเลยโอ้โหจะเอายาอะไรมาฉีดวะจะไปหาใครดี
อ๋อ
เลยลองโทรหาต้อมดิ
อ๋อได้ครับผมเนาะ นะครับก็โทรนะครับมีปัญหาอะไรก็โทรหาทางสหกรณ์เราได้เนาะโทรหาผมหาสำนักงานก็ได้นะครับผม ป้าเพิ่งเคยใช้หรือว่าเคยใช้มาบ้างแล้วครับผม
ไม่เคยใช้ใช้ครั้งแรกเขาแนะนำไปที่แรกก็ไม่เชื่อเขามา ครั้งสองเขาบอกป้าลองเอาไปตีมันดีนะดินลมอะไรอย่างเงี้ยเอาฉันก็เอาไป
ครับ
เอาไปแล้วก็เห็นผล
อันนี้เลยใช่ป่ะครับ
จ้ารอบแรกรอบสอง
ก็คืออันนี้ผมถามย้อนนิดนึงก็คือว่าเดิมทีเนี่ยนาเราเนี่ยคือดินเป็นยังไงบ้างครับ
ดินมันจะแข็ง
อ๋อก็คือ
แล้วเอาปุ๋ยนี่ไปใส่
อ๋อ
ก็ดินดีแล้วข้าวแบบใบใหญ่ ต้นอวบรากขาวรากยาวหากินดีแล้วก็แตกกอติดใจเลยแหละ
อ๋อนี่คือติดใจเลยใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวดูดครั้งนี้ก็มาเอาแทบทูอีกจ้า
แล้วตอนเนี้ยข้าวได้กี่เดือนแล้วครับผม
จะเกี่ยววันที่1ที่2เนี่ยจะเอาไปไล่งวยเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวพอดูดแล้วก็จะเอาไปอีก
อ๋อก็คือใช้แล้วคือได้ผลเลยใช่ไหม
จะได้ผล
ก็คือสารดินแซบทูเราเนี่ยเนาะ อ๋อคือเอาไปใช้ในนาข้าวใช่ไหมครับ
จ้าในข้าว